บุฟเฟ่หม่าล่าราคาแค่ สองหนึ่งเก้า ในย่านบรรทัดทองหนักทั้งสันนอกสันคอ
จัด
สามชั้นเป็ดฟองเต้าหู้และอีกมากมายร้านอั่งเปาหม่าล่าเขาจัดให้ในราคาแค่
ไส้ ก็
สองหนึ่งเก้า เท่านั้นแล้วว่าบรรทัดทองไม่ได้มีแต่ของแพงบวกอีกแค่
เชื่อ และ
สามสิบเก้า ก็จะได้เครื่องดื่ม refill ควงคู่มากับไอศครีมเอเต้ที่ใส่มาเต็มตู้ และน้ำซุปที่ร้านอั่งเปาก็มีให้เลือกกันถึง ห้า รสชาติราคาแค่
รัก
สองหนึ่งเก้า ก็กินไส้เป็ดกันได้แบบไม่อั้นไส้เป็ดดูสดสะอาดไม่ไก่กาแน่นอนลวกแค่พอสุกแล้วก็ราดน้ำจิ้มสูตรอั่งเปาลงไปหม่าล่าเข้ากับไส้เป็ดได้ดีมาก
ลวก ซุป
มาต่อกันที่สันคอกับซุปกระดูกหมูคอลลาเจน เอามาจุ่มกินกับน้ำมันงาบอกเลยว่ากลมกล่อม
บอก
หรือใครชอบน้ำจิ้มแบบเข้มข้นก็ไปลองสูตรสามก๊กกันดูสองหนึ่งเก้า
สอง
กินได้ไม่อั้น และวัตถุดิบต่างๆก็ดีคุ้มราคาแน่นอนปลาหมึกเขาก็มีนะจ๊ะ
ปลา
ลวกกับซุปหม่าล่าและเอาไปจุ่มกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ และอย่าลืมเก็บท้องเอาไว้ใส่ไอศครีมกันด้วยนะครับ เอาจริงวันนี้แค่ไอศครีมถ้วยนี้ผมก็คุ้มแล้ว ใครขับรถมาก็มาจอดได้ที่สเตเดียมวัน เอาใบเสร็จมาปั๊มก็จอดฟรีไปเลย หรือถ้านั่ง บี ที เอส ก็ลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติเดินมาอีกนิดเดียวใครหิวดึกก็มาได้เขาปิดห้าทุ่มครึ่งเลย
ใคร
ร้านอั่งเปาคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
ใคร